สวัสดี ฉันชื่อแพรวา ฉันย้ายมาจากกรุงเทพ ตามพ่อมาเรียนที่นี่ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก ฉันได้แต่หวังว่าโรงเรียนใหม่จะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ขอให้เพื่อนๆใจดีกับฉันด้วยเถิด สาธุ นี่พวกเธอว่าเขาจะว่ากับว่าหูเรื่องบ่
แม่นเนาะ เขามาแต่กรุงเทพพู้นเดะ
บ่เป็นหยังดอก เฮาก็เว้าภาษากลางกับเขาก็ได้ โอมเธอว่าจั่งใด
กะ กะ กะแล้วแต่พวกเธอ
บ่ต้องห่วงเด้อ เฮาเว้าภาษาอีสานเป็นอยู่
เสาร์อาทิตย์นี้พวกเธอว่างบ่ เราว่าเราสิชวนไปเล่นเรือนเรา
ไปบ่ไปบ่ไปไป
ไปบ่
ไปบ่ไปบ่ไปไปไปอยู่เฮาไปอยู่เด้อเฮาก็ไปเด้อ
ไป เราก็ไป
เราไปอยู่เด้อ
โอเค วันเสาร์เจอกันเด้อ แพรวาเธอเคยเล่นโดดยางบ่
บ่เคย
อยากลองเล่นบ่
ลองมึงก็ได้
อีพ่อสิไปไส
สิไปหาก่นกะปู ท่าพ่ออยู่เรือนเด้อ
ไปนำแหน่
อ้าวแล้วหมู่ล่ะ หมู่สาวมาเล่นนำ
ก็ไปนำกันเบิดโลด ไปพวกเราขึ้นรถ อีพ่อไสหม้องขุดกะปู
พู้นเด้อยู่ทางพู้น เดี๋ยวสิพาไป ปะ
หิวข้าวแล้ว
เราได้กะปูหลายแล้ว ป่ะเราไปเฮ็ดแนวกิน
ปะ
ไป
แพรวาเธอเคยกินอ่อมกะปูบ่
เราบ่เคย
เดี๋ยวมื้อนี้เราเฮ็ดให้ชิมเด้อ
โอเค
โอม เอาผงนัวเทใส่ สแน็คเอาน้ำปลาเทใส่ พอ โอม เอา เอาปลาร้าใส่ ไอรดา เอาผักใส่ โอม คน
แพรวาเธอเคยกินบ่
เราบ่เคย
ลองชิมเบิ่งติล่ะแซ่บเดะ
อืมแซ่บ
ป่ะพวกเรากิน
ตั้งแต่ฉันย้ายมาเรียนที่นี่ ฉันมีความสุขมากที่ได้เล่นกับเพื่อนๆ ประทับใจที่ได้กินอาหารเมนู ปูนา รสชาติอร่อย แปลกใหม่ และนอกจากอาหารแล้ว ฉันยังได้เรียนรู้วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของคนที่นี่ด้วย เพื่อนๆทำให้ฉันได้เรียนรู้หลายอย่าง ฉันรักที่นี่ รักเพื่อนๆ และรักอาหารเมนูปูนามากๆ